เฮียครับ ตรงบริเวณนี้แหละครับที่พวกผมปะทะกับพวกไอ้เพชรแท้
เสียดาย ที่ช่วยไม่ไหว ทั้งโจทย์ของเพชรแท้ตามล่ามัน ทั้งตำรวจทั้ง Skyraider
Skyraider ทำไมมันถึงมาเกี่ยวกับเพชรแท้
ผมไม่แน่ใจ แต่พวกเราเห็น Skyraider เข้ามาช่วยพึ่ง
อะไรนะ แล้วทำไมถึงไม่บอกตั้งแต่แรก
ขอโทษครับเฮีย พวกเราเมื่อแต่ตกใจ เรื่องที่ตำรวจเข้าค้นโรงงาน แถมเฮียยังสั่งปิดห้องผลิตยาอีก นี่ถ้าท่านเหวยรู้
ตกใจบ้าบออะไร นี่มันเป็นงานของพวกฉัน พวกแกไม่ต้องมาแส่
แล้วนี่เพชรแท้หนีไปทางไหน
ผมก็ไม่มั่นใจเฮีย ตอนนั้นมันชุลมุนมาก แต่ผมคิดว่าเพชรแท้ หนีไปทางนั้น
งั้นก็รีบนำไปสิ
เดี๋ยว
มีอะไรครับเฮีย
ฉันคิดว่าเพชรแท้ไม่ได้หนีไปทางนั้น
ผมก็คิดว่าอย่างนั้น
แต่ผมเห็นเพชรแท้หนีไปทางนั้นจริงๆนะครับเฮีย
ทางนั้น น่าจะเป็นทางเข้าเมือง
มันอาจจะหนีเข้ากรุงเทพก็ได้เฮีย
คนอย่างเพชรแท้ไม่มีทางหนีเข้ากรุงเทพ เพราะว่ามันไม่รู้จักใคร
เพชรแท้ ส่งของข้ามชายแดนมาหลายปี ถ้าฉันเป็นเพชรแท้ ฉันคงต้องหนีไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนต่างแดน
ถ้าเป็นเขตชายแดนต้องทางนั้น ไปค่ะ
เฮียไม่เชื่อพวกเราอะพี่ ถ้าตามไปเจอไอ้เพชรแท้พวกเราซวยแน่นะพี่
ใจเย็น ตามไปก่อน ถ้าเจอตัวไอ้เพชรแท้ ค่อยหาจังหวะเก็บมัน ก่อนที่มันจะปูดเรื่องของเรา
เพชรแท้กำลังจะหนี
คุณพึ่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ
ทุกคนอย่าขยับ ไอ้ Skyraider
ไอ้ผู้ร้ายใจโหด คิดจะหนีข้ามแดนงั้นเหรอ คุณพึ่ง
คราวนี้ฉันจะได้รู้ความจริงเรื่องพ่อกับแม่ฉันสักที
พูดว่าอะไรวะ ความจริงอะไรฉันไม่ยอมถูกตำรวจจับหรอกเว้ย อย่านะเว้ย Skyraider ไม่งั้นนางนี่ตาย นี่เป็นแผลหนีไป
ปล่อยสิวะ ทำยังไงดีคะ เพชรแท้หนีข้ามชายแดนไปแล้ว
เรื่องนั้นผมจัดการเอง เกือบไปแล้วไหมล่ะ ที่คุณขัดคำสั่งผม
พึ่งขอโทษนะคะ